อืม บ้านนี้บ้านเลขที่อย่างเดียวครับที่เป็นของเดิม สวัสดีครับวันนี้พบกันหนึ่งบางกอกนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โครงการ ดิเอมเมอรัลด์การ์เด้น ทวีวัฒนานะครับ บ้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าสภาพค่อนข้างจะเก่าแล้วก็มีความชำรุดเสียหายค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับแล้วเราก็อยากจะให้บ้านหลังนี้เนี่ยกลับไปอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเพื่อส่งมอบให้คุณลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันนะคุณผู้ชมเดินเข้าบ้านมาสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือโรงจอดรถที่ไม่ได้มีการเสริมโครงสร้างด้านล่างไว้นะครับมันก็แอ่นทรุดตัวนะครับเป็นลักษณะรอยร้าวจากการทรุดตัวของด้านล่างที่เป็นโพรงครับโรงจอดรถก็โค้งลงมาเลยเดี๋ยวตรงนี้เราต้องถูกทำการแยกแล้วก็บดอัด แล้วก็ทำตัวของ finishing กลับคืนกลับเข้าไปครับ ในส่วนของข้างบ้านนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาก็คือตัวของรั้วเนี่ยเริ่มมีส่วนของรอยร้าวเนื่องจากการทรุดตัว ยิ่งถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราน่าจะต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยครับเพราะว่ารั้วเนี่ยมีระดับดินภายนอกกับภายในเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างมากเดี๋ยวเราจะทำการทุบรั้วตรงนี้ทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำโครงสร้างกันขึ้นมาใหม่ นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังบ้านนะครับงานระบบของบ้านหลังนี้เนี่ยเนื่องจากพอดินทรุดตัวเยอะมากๆอ่ะเราก็จำเป็นจะต้องเซตระดับแล้วก็ทำระดับของตัว ระบบถังบำบัดถังสุขาระบบสุขาภิบาลภายนอกงานประปา ใหม่ทั้งหมดเลยครับ คุณผู้ชมว่าตรงนี้หนักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง มาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับแต่เดิมเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยมีลักษณะก็คือเป็นโครงฝ้าไม้หน้าต่างไม้นะครับซึ่งผ่านกาลเวลามาค่อนข้างมากก็มีปลวกมีการชำรุดเสียหายตัวนี้เราก็ทำการรื้อแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับไปเป็นอลูมิเนียมสวยๆให้ลูกคุณลูกค้าทำไปเลยครับอย่างตัวฝ้าเองเนี่ยก็ลักษณะของเดิมก็เป็นฝ้าไม้ค่อนข้างเตี้ยแล้วก็พบปลวกรวมไปถึงงานไฟฟ้าของบ้านนี้แต่เดิมก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับก็จะเป็นตัวของสาย ที เอช ดับเบิลยู ตีกิฟไว้เป็นบ้านของสมัยโบราณเดี๋ยวเราก็จะทำระบบไฟฟ้าเนี่ยกลับไปใหม่ทั้งหมดเลยครับ ครับในส่วนของชั้นสองนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาเปลี่ยนของการฟังก์ชันกั้นห้องแล้วก็ทำห้องน้ำขึ้นมานะครับอันนี้เป็นส่วนของตัว double volume ของภายในบ้านนะครับก็นี่ครับลักษณะฝ้าเดิมก็ค่อนข้างชำรุดประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนกลับไปทั้งหมดครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างหน้าต่างอลูมิเนียมทำของตัวราวบันไดแล้วก็สีบันไดขึ้นไปใหม่เลยครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าในห้องนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการรื้อหลังคา แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนลักษณะของหน้าตาหลังคาแล้วก็ทำฝ้ากลับเข้าไปใหม่ครับ ครับอย่างอันนี้ส่วนของห้องน้ำชั้นสองนะครับแต่เดิมห้องน้ำก็เป็นลักษณะที่ใช้งานค่อนข้างยากเราก็เลยทำการปรับฟังก์ชันของห้องน้ำทั้งใหม่แล้วก็งานระบบเนี่ยเนื่องจากภายนอกเราต้องทำใหม่อยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเราจะทำห้องน้ำเนี่ยด้วยระบบใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบท่อหรือระบบกันซึมรวมไปถึงฟังก์ชันห้องน้ำใหม่ด้วยครับในส่วนของชั้นสามเนี่ยแต่เดิมก็จะเป็นพื้นที่ Open Air ครับเปิดโล่งเอาไว้สำหรับก็เอาไว้ตากผ้าหรือว่าเอาไว้นั่งเล่นอะไรครับแต่ว่าเราดูฟังก์ชันของการใช้งานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำระเบียงที่ชั้นสองใหม่ ส่วนตรงนี้ก็สามารถแปลงไปเป็นสภาพของห้องได้ เดี๋ยวเราก็จะทำตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ที่สำหรับใช้เป็นห้องนอนหรือห้องเก็บของแทนครับ รวมไปถึงว่าเนื่องจากเราจะใช้ชั้นสามเนี่ยกลายให้มันเป็นเป็นสองห้องเพิ่มเติมนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องทำในส่วนของตรงนี้ครับเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นห้องน้ำเพื่อให้สะดวกสบายกับการใช้งานกับห้องที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมาครับ อันนี้เราก็ต้องทำห้องน้ำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ในส่วนของภายนอกด้านหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนรูปแบบของหลังคา ฟังก์ชันของระเบียง ประตูหน้าต่างใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มันมีความทันสมัยแล้วก็โมเดิร์นขึ้นนะครับ ส่วนหนักใจที่สุดของบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของงานรั้วด้านหลังนะฮะที่เราจำเป็นจะต้องทุบออกแล้วก็สร้างกลับขึ้นมาใหม่ ถ้ายังไงคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์พวกนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนบ้านเสร็จอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ